เป็นการชิงแชมป์เข็มขัดเวทีลุมพินีรุ่นซุปเปอร์แบนตัมเวทกำหนด ห้ายกครับ พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ปานเทพพีเคเขาใหญ่พบกับเพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตรครับหมุนมาแม่ยังไม่ทันออกครับ เจอแข้งขวาหน้าของเพชรน้ำงามโอ้โห โอ้โหตบฮุกขวาครับอาจะเอาคืนครับปานเทพ
ต่อครับหนีบไว้ก่อนจับได้หมัดขวาเตะขวา ชวนหาเรื่องชวนทะเลาะต่อครับปานเทพ เตะซ้ายมาเพชรน้ำงาม เครื่องหมายการค้าของเขาเลยแหละครับแข้งซ้ายครับซ้ายเตะไปทีครับหมัดขวาหมัดซ้ายพยายามรัวเข้าใส่ครับเตะขวาปานเทพนี่ครับลำตัวก็มาครับโอ้ ไปกันท้องเรายังไม่เห็นวงในของปานเทพนะครับตอนนี้วัดอยู่วงนอกก่อนครับ เจอเนี่ยครับเจอแข้ง จับได้แล้วต่อยขวาครับทิ้งไปเลยครับกำปั้นนี้ครับแทงเข่าซ้ายครับ
ขวาอยู่ไหนขวาอยู่นี่ครับแต่ว่าไม่โดนครับแข้งสองโดนแต่ว่าโดนซ้ายของเพชรน้ำงามคือ
ไม่เตะต่อยไม่ต่อยครับหมัดซ้ายหมัดขวาเตะขวาครับ
จิ้มขวาโอ้โห
เข้าหาครับเจอแข้งซ้ายมาครับจะต่อยหมัดคืนครับหมัดขวานี่ครับโยนเข่าซะเลยครับโอ้
ต้องตีวงในให้ยุบ โอ้โหแต่ก็ยังพุงอยู่ครับไม่มีผลเลยครับแหมเริ่มสู้ด้วยสู้แล้ว โอ้โหรับไปก่อนดูครับโอ้โหก้มหน้ารับก่อนครับแล้วก็คืน
เวลาก็เดินต่อปานเทพก็ลุยต่อครับ หมัดไปโต้คืนด้วยแข้งซ้ายครับพยายามรัวหมัดใส่แล้วนะครับมาเป็นชุดครับเตะขวา เตะ
พยายามใช้หมัดสู้ครับหมัดซ้ายยิงหมัดหนึ่งสองโอ้โหแต่ว่าปานเทพสู้ครับล็อกมาไป โอ้โหแข้งขวา
ครับ
ยกสุดท้ายครับใครจะเป็นแชมป์ในรุ่นซุปเปอร์แบนตัมเวทของสนามมวยเวทีลุมพินีครับ ได้รู้กันแน่นอน พยายามใช้หมัดสู้เลยครับเพชรน้ำงามครับตอนนี้ครับออกหมัดซ้าย แหม่ขอซ้ายมอๆครับอาจจะโป้งเดียวจบ
แขนห้อยหรือเปล่าแล้วครับเตะขวาอีกทีหนึ่งครับ พยายามโต้คืนด้วยหมัดครับหมัดซ้ายหมัดซ้ายครับเพชรน้ำงาม ฉกเอาเลยครับ เตะขวาอีกทีอ้าวโต้คืนด้วยหมัด
ปานเทพเข้าไปเยอะๆไปนะครับโอ้โห ยิงมากยกยิงเตะแรงครับ อย่างว่านะครับเครื่องมันติดแล้วมันดับไม่อยู่ครับ
เตะขวาไปครับต่อยหมัดซ้ายก่อน โดนเตะขวาอีกทีหนึ่งครับ
ยกครับ มาอีกแข้งหนึ่งครับ โอ้โหเตะอัดไปบริเวณต้นแขนเลยครับ เตะไปทั้งทั้งที่ติดบังนั่นแหละครับ โอ้โหเกร็งแขนรับแล้วนะครับตอนนี้ ที่ได้หมัดซ้ายหมัดหนึ่งครับไปปลาย พยายามฮึดสวนนะครับด้วยหมัดนะครับ โอ้แต่ว่า จังหวะนี้มันผิดไปหมดแล้วครับ